ขอเสียงดังๆให้กับผู้ชายคนนี้หน่อยแล้
ขอบคุณครับ
ว
ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับ
ไม่ได้ขึ้นมาตัวเปล่า ฝากกันช่วยถืออันหนึ่งครับผมอ่าสวัสดีครับผม
ได้ครับผมยินดีครับ สวัสดีครับพี่ เราเจอกันบ่อยมาก
ใช่ครับผม สวัสดีวันเด็กด้วย
สวัสดีวันเด็กครับพี่
เมื่อกี้ผมถามน้องๆหลายคนเลยว่าตอนเด็กๆโตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมเชื่อว่ากันก็มีความฝันในวัยเด็ก
ใช่ครับ
ตอนเด็กๆโตขึ้น ตอนเด็กๆนะ
ตอนเด็กๆนะครับ
โตขึ้น ตอนนั้นอยากเป็นอะไร
พี่กัน อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย
เออ
อันนี้คือเรื่องจริงมากๆ เพราะว่าเอ่อเด็กๆนี่ผมชอบเตะบอลมาก
ครับ
เตะบอลมากแล้วก็คือเคยเดาะฟุตบอลนะฮะเดาะสองเท้าเนี่ยไม่หล่นเป็นพันครั้ง
อืม โอ้ เฮ้ย เก่งขนาดนั้นเลยเออ
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ครับ แล้วก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตาม
ครับ
ไปตามเอ่อสิ่งที่เราเจอนะพอวันหนึ่งเรามาเรียนที่กรุงเทพนะครับมหนึ่งมาเรียนที่สวนกุหลาบวิทยาลัย
ถูกต้อง ครับ
ก็ความฝันก็เปลี่ยนไปคือจากเมื่อก่อนเนี่ยคือเราก็อยากเป็นนักบอลมาก
อืม
แล้วก็พอมาเรียนสวนกุหลาบปุ๊บก็เรียนหนังสือมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสร้องเพลงเป็นตัวแทนของโรงเรียนเป็นนักร้องดนตรีไทยของโรงเรียนก็เริ่มเปลี่ยนไปอยากจะเป็นนักร้องแล้ว
ครับ อืม โอ
นะครับผ้ม
แล้วก็ความฝันของกันก็เป็นจริงฮะและที่สำคัญคือแฟนคลับคนรักกัน
ใช่
เยอะมากๆเลย
ขอบคุณมากๆครับวันนี้
เยอะมากๆเลย วันนี้วันเด็กด้วย เรามีของพิเศษฮะ ของสองชิ้นนี้เนี่ย
ครับ
นะครับ ผ่านการเซ็นลายเซ็นจากน้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คนเยอะเหลือเกินไม่รู้จะแจกยังไง
ผมจะบอกว่ามันนุ่มมากนะ
มันนุ่มมาก และที่สำคัญตอนนี้เหงื่อกันกำลังซึมเข้าไปในหมอน
มันนุ่มมาก ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาไม่เอาเดี๋ยวเขาไม่อยากได้
อันนี้เป็นเป็นหมอน อันนี้เป็นผ้าห่มนะฮะ
ใช่
เราก็วันนี้เป็นวันเด็กอยากแจกเด็กอ่ะ
ครับ
อยากแจกเด็กเหมือนกันนะฮะ ต้องถามเอาความเชื่อใจเลย เพราะว่าเด็กไม่มีหลักฐานแน่นอนว่าเฮ้ย มันต้องมีหลักฐานตัวเนี้ย มีน้องๆคนไหนเกิดในวันนี้ไหมฮะ เงียบ
อ้าว
เกิดในวันนี้มีไหมจริงป่ะ
เกิดวันนี้ครับเกิดวันไหนวันที่
รู้ อะไรนะ วันที่สิบเก้า
วันวันนี้วัน
หนูอนาคตมากเลยลูก
วันนี้ วันนี้วันที่
วันนี้วันที่เก้าลูก
ใช่ครับ
วันหนู back to the future มากเลย มีมีใครเกิดในวันนี้ไหมฮะ น้องๆมีแหละ
ใครเกิดวันที่เก้ามกราคมบ้างครับวันนี้
พี่เกิดวันนี้เหรอ ผมเรียกพี่เลยได้ไหมพี่เกิดวันนี้ใช่ไหมฮะ
เราถือว่าให้นะฮะเพราะว่า
ให้ไหมขึ้นมาพี่ขึ้นมาเอาบัตรประชาชนมาด้วยขึ้นมา
เชิญครับผม
บัตรประชาชนมายืนยันด้วย เกิดวันเด็ก
เอาไปให้ลูกก็ได้ให้หลานก็ได้
อ่า
พี่มี สามีเรียกครับ
นั่นไง <laughs> เชิญฮะ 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 มาข้างบน
เฮ้ยพี่สวยมาก
สวยไหม
สวยพี่จีบเลย
ว้าย <laughs> แล้วสามีก็จะมาอะไรไม่ได้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เชิญครับ ผมขออนุญาตดู
ครับผม
นะฮะ เกิดวันที่เก้ามกราคม
นี่นะครับผม
เออนะฮะ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับพี่ชื่อว่าพี่แหม่มครับสวัสดีครับผมก็
เป็นแฟนคลับกันมานานยังครับพี่
พี่แหม่มมีลูกหรือยังครับยัง
สองคนครับผม
สองคนโอ้โหโชคดีมาก
<laughs>
ได้หมอนไปนะครับผมดีใจกับพี่แหม่มด้วยนะครับก็วันนี้ได้เจอน้องกันเป็นไงบ้างครับเป็นแฟนคลับพี่กันด้วยเหรอครับผมขอบคุณมากไหนลูกสาวหายไปไหนแล้ววะนี่น่ารักมากเดี๋ยวเอาหมอนไปก่อนเนาะนะครับผมให้พี่แหม่มนะครับ
ครับ เป็นแฟนคลับด้วย อ่าโอเค ขอเสียงปรบมือด้วย
ครับผม
เสียงปรบมือด้วย ถ่ายรูป ถ่ายรูปนิดนึง ถ่ายรูปนิดนึง โชคดีจริงๆเหลืออีกหนึ่งชิ้นครับอ่ะฝากกันถือก่อน
อีกหนึ่งชิ้นครับ
ฝากกันถือก่อน
อันนี้ก็มีลายเซ็นเช่นกัน
มีลายเซ็นเหมือนกัน
อันนี้มีมือเอามือสอดเข้าไปได้
อันนี้ให้ให้มืออุ่นถูกต้องถูกต้อง
เป็นผ้าห่มได้ รูดซิปออกมาเป็นผ้าห่มได้เป็นที่นอนได้
เหมือน เหมือนกับเอากันไปห่มนอนอ่ะเอากันไปห่มนอนได้อือหือนี่ไงเออ
ใช่
เออเอ้ยเออ
เอาละ
แจกยังไงดีอ่ะคนเยอะ
เงื่อนไขเงื่อนไขมีอีกไหม
โอ้เกิดเดือนนี้ผมว่าเพียบอ่ะเกิดเดือนนี้เพียบแน่นอน
ใช่
คือเดือนมกราเนี่ยคนเกิดเยอะแน่นอนคืออยากจะแจกแบบง่ายๆเอางี้เอออยากอยากแจกเด็กอยากแจกเด็กวันนี้วันเด็กวันนี้วันเด็กโหเราเด็กทั้งนั้นเลยเออ
เอานี้มันเด็ก ดูดิตาละห้อยอยากได้หมอนจากพี่กัน ได้
อ่า
เมื่อกี้นี้มีคำบอกใบ้ไปแล้วกับคำถามนี้
เอามีบอกใบ้ไปแล้วด้วย
บอกใบ้ไปแล้วด้วย
อ่าเมื่อกี้ผมคุยกับน้องกันแล้วเมื่อกี้ใครใครใครอยากได้หมอนใครอยากได้หมอนเอาเด็กนะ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 เอาเด็กนะเด็กนะเด็กนะ
นะครับ ครับ
เอาน้องผู้หญิงคนนี้เห็นชูมือก่อนคนแรกเลยอ่าขึ้นมานี่มานี่มานี่มาหาลูกนี่หาลูกนี่อ่านี่
เชิญครับผม เอามาสองคนก็ได้อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
หนูหนูหนูคนโน้นคนโน้นคนโน้นอ่าตัวเล็กนี่อ่านี่ก่อนมานี่ก่อนลูกชื่ออะไรคะ
เมจิค่ะ
น้องเมจิอายุเท่าไหร่คะ
แปดค่ะ
แปดขวบโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
แปดขวบ
อยากเป็นเชฟ
อยากเป็นเชฟทำกับข้าวเก่ง
อ๋อ นี่คือความฝันของเด็ก
อ่าทำกับข้าวเก่งไหมทำกับข้าวเป็นยังลูก
พออย่าง
มี อ๋อ ชอบดูรายการไง
ชอบดูรายการเออ
เชฟอะไรพวกนี้อาหารทำอาหารนะครับ
เป็นแฟนคลับพี่กันมานานยังคนบ้านเดียวกันนะเอาเฮ้ย
เฮ้ย รู้จักเพื่อนพี่กันเหรอ
เอาเอาคุยกันอะคุยกัน
เฮ้ย เมื่อกี้พูดหน้าได้อะคนสุพรรณเหรออำเภออะไรครับ
คุยกับพี่กัน
ดอนเจดีย์โอ้โหที่สุพรรณโรจน์เดี๋ยวเอาไปให้สุพรรณไม่ต้องเอาวันนี้หรอก อันเนี้ยเก็บไปไว้คนอื่น อ่ะ แสดงว่าต้องรู้จักพี่กันเป็นอย่างดี ต้องรู้จักเพลงของพี่กัน เพลงแรก เมื่อกี้ใบ้ไปแล้วนิดนึง เพลงแรกของพี่กัน ชื่อเพลงว่า
เฮ้ย
ตอบตอบเป็นภาษาสุพรรณด้วย
ให้พี่ตอบแทนได้ไหมพี่คนสุพรรณเหมือนกัน
ไม่ได้หนูต้องตอบหนูไปฟังพี่เข้ามาแล้วหนูต้องมาตอบเป็นภาษาสุพรรณ
ไม่ได้ เออ อย่าไปดูคนอื่น อย่าไปมองคนอื่น
เออ
มองพี่นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปมองคนอื่นไม่เอา ต้องมองพี่คนเดียว
อ่ามองหน้าพี่กันแล้วตอบเป็นภาษาสุพรรณเป็นภาษาบ้านพี่กันโอเคไหมโอเคไหมอะอะไรนะ
พูดเหนือไม่ได้
เมื่อกี้หนูยังเหน่อมาตอนแรกเลยตอนแรกลุงจำได้ว่าหนูเหน่อมาก่อนเลยชื่อเพลงว่า
และระยะทำใจ
เออ
อ่า
เราจะทำใจใจได้มาคำว่าใจเอาหนึ่ง
ใจอะทำใจโอเคโอเค จ้า
ให้กับน้อง น้องชื่อน้องว่า
เมจิ
น้องเมจิไปเลยนะคร
อ่าเสียงปรบมือให้น้องัหน่อย
บ เย้
มีความสุขมากๆแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับอ่ะแล้วก็เนื่องในโอกาสวันเด็กครับ อยากให้น้องการฝากถึงอนาคตของชาติสักนิดนึงอยากฝากอะไรถึงน้องๆครับ
ครับผม นะครับจริงๆแล้วก็ฝากไปเยอะแล้วฮะก็ขอให้น้องๆเด็กๆทุกคนนะครับผมเป็นเด็กดีนะครับตั้งใจเรียนแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็สิ่งที่ดีๆจะตามมาเองนะครับผม
ครับ ฮะ อ่าขอเสียงปรบมือให้กันอีกครั้งหนึ่งแล
ขอบคุณมากค้รับสุขสันต์วันเด็กครับผม
ว ก่อนไป ก่อนไปเป็นประเพณีของเรายืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
เซลฟี่อย่าเพิ่งไปไหนนะ
เซลฟี่มาเซลฟี่มาเซลฟี่มาเซลฟี่
เดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับผม